สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ช่องส่องโลกโซเชียลรายงานข่าวเจาะประเด็นวันนี้เราจะมาพูดถึงประเด็นที่สร้างความตกตะลึงและสะเทือนใจให้กับทั้งสองฝั่งชายแดนไทยกัมพูชาก็คือกรณีที่รัฐบาลกัมพูชาถูกกล่าวหาว่าละเลยและไม่ยอมรับศพทหารของตนเองที่เสียชีวิตจากการปะทะในพื้นที่พิพาทกับประเทศไทย เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นจากการที่เจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยได้พบศพทหารกัมพูชาจำนวนหนึ่งในพื้นที่สู้รบและได้พยายามติดต่อประสานงานกับฝ่ายกัมพูชาเพื่อที่จะส่งมอบศพกลับคืนตามหลักมนุษยธรรมสากลแต่สิ่งที่เกิดขึ้นกลับเป็นสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดเมื่อทางการกัมพูชาปฏิเสธการรับศพในตอนแรกโดยอ้างว่าศพที่พบไม่ใช่ทหารของตนเองแม้จะมี หลักฐานยืนยันชัดเจนก็ตาม การกระทำดังกล่าวสร้างความไม่พอใจให้กับหลายฝ่ายทั้งในประเทศไทยและกัมพูชาเองบรรดาผู้เชี่ยวชาญด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศมองว่าการไม่ยอมรับศพทหารของตนเองเป็นการกระทำที่ไร้มนุษยธรรมและเป็นการละเมิดหลักการสากลอย่างร้ายแรงนอกจากนี้ยังเป็นการกระทำที่ทำลายเกียรติและศักดิ์ศรีของทหารผู้เสียชีวิตที่อุทิศชีวิตเพื่อประเทศชาติ และอะไรคือเหตุผลเบื้องหลังการกระทำที่ดูเหมือนจะโหดร้ายและไม่สมเหตุสมผลนี้ นักวิเคราะห์หลายคนได้ตั้งข้อสันนิษฐานไว้หลายประการหนึ่งในนั้นก็คือการปฏิเสธความสูญเสียครับการยอมรับศพทหารจำนวนมากเท่ากับเป็นการยอมรับว่ามีการสูญเสียอย่างหนักซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อขวัญและกำลังใจของทหารที่ยังปฏิบัติหน้าที่อยู่รวมถึงอาจจะถูกประชาชนตั้งคำถามถึงความชอบธรรมในการตัดสินใจเข้าร่วมสงคราม อีกข้อสันนิษฐานหนึ่งก็คือการใช้ศพเป็นเครื่องมือทางการเมืองครับการปล่อยให้ศพทหารถูกทิ้งไว้ในพื้นที่พิพาทอาจเป็นกลยุทธ์ของรัฐบาลกัมพูชาเพื่อสร้างความกดดันให้กับประเทศไทยและนานาชาติ โดยหวังว่าไทยจะถูกมองว่ากระทำผิดหลักมนุษยธรรมและถูกประณามจากนานาชาติ นอกจากนี้ยังมีรายงานข่าวที่น่าสนใจว่ารัฐบาลกัมพูชาไม่พอใจที่ประชาชนบางส่วนได้ออกมาแสดงความอาลัยต่อทหารที่เสียชีวิตบนโซเชียลมีเดียซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความพยายามของรัฐบาลในการควบคุมข้อมูลและข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับความขัดแย้งนี้ อย่างไรก็ตามท่าทีของประเทศไทยยังคงยึดมั่นในหลักการสากลโดยเจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยได้ออกมาแถลงยืนยันว่าจะเก็บกู้และส่งมอบศพทหารกัมพูชาที่พบในเขตแดนของไทยอย่างสมเกียรติซึ่งแตกต่างอย่างสิ้นเชิงกับการกระทำของฝ่ายกัมพูชา เหตุการณ์นี้จึงไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องราวของความขัดแย้งทางการทหารในพื้นที่พิพาทเท่านั้นแต่ยังเป็นภาพสะท้อนของความตึงเครียดทางการทูตความสับสนทางการเมืองและการละเมิดหลักมนุษยธรรมสากลอย่างน่าเศร้าใจซึ่งเป็นสิ่งที่ประชาคมโลกต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดต่อไปค่ะ
กินของก็เสีย